มีคนฝากของมาเยี่ยมคุณสร้อยสน ผมก็เลยเอามาให้
คุณจะมาเยี่ยมคุณสร้อย ทำไมไม่เห็นบอกเพนนีก่อนนะคะ
ก็ผมเห็นคุณยุ่งๆ
ขอบคุณมากเลยนะคะ อุตส่าห์ถือขึ้นมาให้ด้วย
ใครกันนะคะฝากตะกร้ามาซะใบเบ้อเร่อเลย ลูกค้าเหรอคะ
ฉันไม่ได้แจ้งความนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกใครด้วย
ถ้าอยากรู้เป็นใครก็ลองดูที่นามบัตรสิคะ ใครส่งมา ทำไมกลิ่นอะไรแปลกๆ
พี่พี่วดีอย่า
อย่ายุ่งกับเพนพโย
พี่วดี
มึงต้องไม่เหลือใคร อีนี่มันเป็นใครเนี่ยทำไมมันถึงจ้องจองล้างจองแผนแกขนาดนี้ แก แกเอาไอ้กระเช้าบ้านี้เข้ามาแกสมรู้ร่วมคิดกับมันใช่ไหมคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณร่วมมือกับเมียน้อยทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะพี่ทูล
คุณผมจะทำไปทำไมผมมีหัวคิดนะผมไม่ได้เป็น
ก็แกมันไอ้โรคจิตไง ไม่ว่าน้องฉันจะดึงแกสูงขึ้นมาขนาดไหน กำพืชขยะชั้นต่ำอย่างแกก็ชอบกินของสกปรกสองมง
กำพืชขยะอย่างผม ก็ยังมีประโยชน์กว่าพวกต้นทุนสูงแต่ว่าทำตัวไร้ค่าอย่างพี่แล้วกัน
ไอ้เลว ไอ้ไปช่วยไอ้คนสารเลวไอ้โยมไอ้ยักษ์
โอ้ย ทีนี้
ไอ้เลวไอ้แกกล้าทำร้ายน้องฉันเหรอไอ้เลวไอ้คนสารเลวไอ้ผู้ชายไอ้ตัวเมียไอ้แมงดา
เฮ้ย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 
แกไอ้ชั่วทำไมแกถึงเลวคนเลวพี่พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วไปแล้วค่ะพี่ทูลไปแล้วไอ้เลว
สิ่งที่เคยทำกับฉันรักมันขึ้นกลับไป ไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน